สวัสดีครับวันนี้ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านดงน้อยครับอำเภอนาดูนนะครับ ตำบลพระธาตุครับอำเภอนาดูนครับวันนี้เราลงจอยี่สิบเมตรครับนะวันนี้ครับมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เรามากันหัววันนิดนึงครับ สถานที่ครับวันนี้อยู่ที่ทุ่งนานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงติดตั้งโครงจอครับ มาตั้งแต่หัวมันก็นิดนึงนะครับ เป็นทุ่งนาครับ บรรยากาศนะครับทุ่งนา ขอบคุณท่านเจ้าภาพครับวันนี้รถ เอารถไถมาปรับให้ครับ บ้านท่านเจ้าภาพอยู่ด้านไหนนะครับ พรชัยภาพยนตร์ครับวันนี้ วันนี้รับหน้าที่กันกลางจอสามคนครับ วันนี้มาห้าคนนะครับ โอ้ยแต่ตามหนึ่งขาสั่นใส่เลยนี่ <laughs> แดดแรงนิดนึงครับวันนี้ ช่วงนี้ครับจอเราเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับจอยี่สิบเมตรนะครับ วันนี้กลาง ทุ่งนาครับติดติดป่านะครับ บรรยากาศนะครับ ตอนนี้กำลังลงตู้ครับหนึ่งข้างนะครับ ช่วงนี้ลงตู้
กูเตือนไอ้ซ่าขอผิดเลย กูว่าจะเล่นเหมือนกัน จะบอกอยู่นะ ปืนตัวที่กูเติมมันมันเป็น
<laughs> ช่วงนี้ลงตู้ลำโพงอยู่ครับ ติดตามได้ครับทางช่องอู๊ดโหลดวันพระนะครับ ทาง YouTube ครับพรชัยภาพยนตร์ หรือว่าสนจิตสนใจครับอยากจะได้ไปร่วมเสพฉลองในงานนะทาง บ้านครับเป็นการเป็นงานงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่ติดต่อได้ครับพรชัยภาพยนตร์ครับตลาดอำเภอนาดูนครับ ศูนย์ แปด สาม สาม สอง เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ มีจอใหญ่ๆครับรับใช้กันนะครับ หนังของอำเภอนาดูนครับจังหวัดมหาสารคามวันนี้ลงจอยี่สิบเมตรนะครับ คงจอเรียบร้อยครับลงตู้แล้วก็จะเช็คระบบไฟนะครับ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับ เรียบร้อยครับหนึ่งข้างนะครับ ตู้ลำโพงอีกหนึ่งข้างครับ ลงยากนิดนึงครับ เพราะว่าได้เข้าด้านข้างนะครับ
ห้องห้องนี้ไหลมานะ ห้องนี้อะไรมากนะ
เป็นทุ่งนานะครับอยู่ในทุ่งนา ฝนก็ลินๆครับช่วงนี้ เริ่มลงเม็ดกันแล้วนะครับฝน
หัวใจผมแตกสลายเป็นล้านๆเสียงนะครับหนู
จะนอนอีกนะ
อ่ะ คือเอาทั้งขางออกก่อนนะบัด ฮะ สูตรไม่เตี๋ยวขางออกก่อนนะ
หนึ่งสอง
มา
ไปแล้ว เบาๆลูกเบา
คุณคุณฮะคำนี้ ท่านแน่
เดี๋ยวจะค่อยปรับระดับ
ผมไม่กูมาเลยเนาะ
<laughs> ตรงนี้ลงตู้ลำโพงครับ หมุนเลย
เป็นการเป็นงานครับอยากจะได้ทางทีมงานครับพรชัยภาพยนตร์นะมาร่วมเสพฉลองในงานนะยินดีรับใช้นะครับ ติดต่อกันได้ครับทางขึ้นพระบรมธาตุนาดูนนะตรงข้ามร้านอีหงครับ จอใหญ่สุดนะในจังหวัดมหาสารคามนะครับ
บัก ไปปลุกเด็กๆ